สวัสดีค่ะ คุณตัวแทน วันนี้นะคะพี่กล้วยค่ะ จะมาแนะนำวิธีการใช้เว็บไซต์ของ agent นะคะ agent AA ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวแทนทุกท่านก็น่าจะใช้เป็นอยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อได้โค้ดตัวแทนนะคะ ก็จะต้องได้รหัสในการเข้าเว็บ agent แต่ปัจจุบันเราก็มีพวก i Post Pass iMo ช่วยนะคะ แต่ในเว็บ agent เนี่ยค่ะ คุณตัวแทนก็สามารถดูข้อมูลลูกค้าของตัวเองได้นะคะเนี่ยค่ะจะค้นตามชื่อตัวแทน ค้นตามหมายเลขกรมธรรม์หรือค้นตามชื่อนามสกุลผู้เอาประกัน หรือค้นตามสถานะก็ได้เลยนะคะ แล้วสามารถที่จะดูกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุนะคะข้อมูลสินไหม ข้อมูลตัวแทนต่างๆได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าค้างพิจารณาลูกค้าที่ครบชำระหรือขาดอายุหรือเงินปันผลสะสมเนี่ยค่ะ เป็นเว็บที่ดีมากๆ คุณตัวแทนสามารถที่จะวางแผนการขายประกันให้กับลูกค้าเก่าๆได้เลยนะคะ แล้วก็ข้อมูลทางการแพทย์ค่ะ ข้อมูลสินไหมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย Major Claim กับ Minor Claim นะคะ Major Claim Minor Claim ก็คือพวกเจ็บไข้ได้ป่วยทั่วไปค่ะ แต่ถ้าเป็นพวก Major Claim ก็เช่น Death Claim หรือพวกพิการทุพพลภาพสูญเสียอวัยวะโรคร้ายแรงต่อเนื่องนะคะ จะอยู่ในส่วนของ Major Claim นะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งที่เราใช้ดูข้อมูลแบบประกันต่างๆนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับ Statement ของตัวแทนก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Agency Com ค่ะ Agency Com ข้าเจ้าก็จำแต่ภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาไทยว่าไงนะเมื่อกี้ดูไม่ทันนะคะ ภาษาไทยเขาบอกว่าระบบสื่อสารเพื่อพลังตัวแทน Agency Communication อ๋อ ข้าเจ้าก็เรียกแต่ Agency Com <laughs> ช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะคะ เพื่อนๆตัวแทนก็ต้องเรียนรู้ออนไลน์นะ ข้าเจ้าเนี่ยใช้ระบบเรียนรู้ผ่านเว็บ agent ตั้งแต่สมัยเป็นตัวแทนใหม่ๆ เนื่องจากข้าเจ้าไม่ชอบที่จะเรียนในห้องเรียน แต่เมื่อก่อนเขาจะบังคับให้เรียนในห้องเรียน ข้าเจ้าก็เซ็นชื่อแล้วก็หาย แต่ข้าเจ้ารับผิดชอบเรียนเองผ่านเว็บ agent นี่แหละค่ะ อย่างตัว Benefit Pass เนี่ยค่ะ Benefit Pass เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถดูแบบประกันทุกแบบที่ AIA มีจำหน่ายอยู่นะคะเนี่ยค่ะเมื่อก่อนมันเป็นเล่มปัจจุบันเขาย่อโลกไว้ในมือถือให้แล้วนะคะ เป็นเรื่องเป็นเรื่องให้เลยค่ะแล้วก็สามารถดูคอมมิชชั่นต่างๆตรงนี้ได้เลยนะคะแบบประกันชีวิตต่างๆเขาก็แยกให้เรียบร้อยนะคะพวกเกี่ยวกับเอกสารข้อกำหนดถ้าคุณจะขายประกันนะคะคุณควรจะเข้าดูเข้าศึกษาเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกแบบหรอกค่ะเพราะว่าถ้ารู้ทุกแบบคุณก็ไปเป็นเทรนเนอร์ของ บริษัท AIA ละกันนะคะหลักๆของข้าเจ้าก็จะมี 20 Pay Life นะคะ มีตัว AIA Unit Link ประกันควบการลงทุนแล้วก็ประกันสุขภาพโรคร้ายแรงหลักๆก็ขายอยู่ประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะถ้าเราจะดูกรมธรรม์ประกันภัยและก็เบี้ยประกันภัยเราก็เลือกตรงข้อมูลกรมธรรม์แล้วก็เบี้ยประกันมีทั้งประกันอุบัติเหตุสัญญาเพิ่มเติมประกันสำเร็จรูปเป็นแพ็กเกจทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยให้เพื่อนๆเรียบร้อยเลยนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะ เลือกดูแบบประกัน แต่ละอันประกันตัวหลักประกันอุบัติเหตุพวกนี้เพื่อนๆก็เลือกได้นะคะแต่ถ้าแบบประกันที่บริษัท ขายเป็นแบบยอดฮิตที่ยังทันสมัยอยู่เนี่ยค่ะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ดาวน์โหลดไฟล์นำเสนอแบบประกันตรงนี้ค่ะก็เลือกไปนะคะที่ข้าเจ้าจิ้มสีแดงนี่แหละค่ะการเป็นตัวแทนปัจจุบันเนี่ยค่ะมันต้องเรียนรู้เยอะมากเพราะข้อมูลข่าวสารเนี่ย ลูกค้าก็มีเยอะเราก็มีเยอะใช่ไหมคะก็ต้องมี ให้ข้อมูลลูกค้าค่ะเพราะลูกค้าก็ search ใน Google บางทีรู้มากกว่าตัวแทนอีกนะคะ แล้วตรงนี้ก็ดาวน์โหลดเอกสารนะคะเอกสารต่างๆค่ะแล้วมีช่องทางการติดต่อกิจกรรมส่งเสริมการขาย เอกสารต่างๆเนี่ยในนี้มันจะเยอะเกินไปมันเยอะมากเลยนะคะข้าเจ้าก็ส่วนใหญ่จะค้นใน Google ค้นคำว่าเอกสาร AIA เนี่ยค่ะข้าเจ้าก็ค้นใน Google มันง่ายดีแล้วก็ดาวน์โหลดฟอร์มนะคะ คุณลูกค้าก็ค้นได้เช่นกันนะคะบางทีลูกค้าต้องการเอกสารนู่นนั่นนี่ลูกค้าก็ค้นเองในนี้นะคะเป็นเอกสารที่ใช้บ่อยๆนั่นเองนะคะก็จะมีเอกสารตัวนี้ก็สามารถส่งเมลหรือ capture หน้าจอส่งให้ลูกค้าได้เลยนะคะ e-application สมัยก่อนนะคะเราขายประกันให้ลูกค้าเซ็นกระดาษเสร็จแล้วต้องมา e-app มาคีย์งานเข้าคอมพิวเตอร์อีกทีนึงนะคะค่อนข้างจะยุ่งยากมากเลยค่ะปัจจุบันเราทำขั้นตอนเดียวจบนะคะเราก็สามารถที่จะเข้ามาเซฟไฟล์ เกี่ยวกับ ใบสมัครอะค่ะ เอาเก็บเอาไว้ก็ได้นะคะใบสมัครข้อมูลลูกค้าพิมพ์ใบสมัครตรงนี้นะคะก็ใส่เลขที่กรมธรรม์หรือเลขที่ใบเสร็จรับเงินตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกแก้ไขกรมธรรม์ในกรณีที่ท่านอะ ลืมเซฟเก็บไว้นะคะแต่อย่างของข้าเจ้าเวลาข้าเจ้าทำผ่าน iPost Plus ปุ๊บข้าเจ้าก็จะส่งเมลหาตัวแทนแล้วก็เซฟเอกสาร ทุกอย่างของลูกค้าเก็บเอาไว้แล้วก็ส่งไฟล์ให้ลูกค้าด้วยเพราะวันดีคืนดีลูกค้าจำไม่ได้ว่าเอ๊ะผู้รับผลประโยชน์คือใครตอนนั้นเขา เขียนประวัติสุขภาพยังไงนะอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาให้ลูกค้าค้นหาไงหน้าที่ของเราคือต้องบริการลูกค้าให้ประทับใจนะคะอย่าเอาแต่ขายอย่างเดียวแล้วการที่คุณวางระบบดีอะค่ะมันก็จะทำให้คุณได้ใจลูกค้าแล้วคุณก็สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบออนไลน์ไลฟ์สไตล์เหมือนที่ข้าเจ้าใช้สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวถ้าใครจะเปลี่ยนก็จิ้มเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะคะหลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆตัวแทนนะคะ ขอบพระคุณที่ รับชมคลิปนะคะขอให้ขายประกันเฮงเฮงปังปังรวยรวย อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะหลุดพ้นจากโควิด -19 กันทุกทุกคนเลยค่ะสวัสดีนะ
I put on for my city, you know I always.